ท่านครับในที่นี้ใครน่ารักที่สุดครับ
โอ้โห คำถามน่ารักจังว่ะ
ไอซ์ท่านว่าน้ำแข็งน่ารักที่สุดเว้ย
ขี้หลีด้วยว่ะพี่แกจะจีบน้ำแข็ง
ผมอยากจะถามว่านี่เป็นการหลอกลวงหรือเปล่า มีใครแกล้งเป็นคนเอามือดันแก้วให้เลื่อนหรือเปล่า
ถามใครว่าศิลป์ ถามเขา หรือถามพวกเรา
ถามใครก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
กูไม่รู้
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โกรธ ใครโกรธ หรือท่านโกรธใครครับ
โน ไม่เข้าใจครับ ท่านกำลังจะบอกอะไรพวกเรากันแน่ครับ
เอาอย่างนี้เลยดีกว่า เข้าเรื่องเลย ท่านครับ ทำไมท่านถึงคิดสั้นล่ะครับ ทำไมท่านถึงฆ่าตัวตายล่ะครับ
ไม่โนโนตลอดเลยว่ะ
ไม่อะไรอะครับ ท่านไม่ได้ฆ่าตัวตายเหรอครับ
มั่วแล้วว่ะ สงสัยท่านไม่อยากเล่นด้วยกับเราแล้วมั้ง เชิญท่านออกเถอะกุ
ไม่ได้สิ ต้องให้ท่านบอกความจริงมาก่อน ท่านครับ ความจริงมันคืออะไรกันแน่ครับ นั่นมั่วอีก
ฆอระฆัง สระอา ฆาตกรรม
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง